Hi student, today we will learning English with Teacher Pao นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ คุณครูชื่อคุณครูอมรศักดิ์พนานะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันนะครับสำหรับในช่วงของการเรียนออนไลน์นี้นะครับ คุณครูเปาจะขอเรียนในส่วนของ basic ก่อนนะครับ เราจะเรียนในส่วนของพื้นฐานนะครับแล้วก็ ฝึกในส่วนของ phonics writing reading speaking แล้วก็ในส่วนของ grammar ด้วยนะครับ และสำหรับตัวแรกเลยนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้นั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนักเรียนจะต้องรู้ในส่วนของชนิดของคำนะครับ หรือในภาษาอังกฤษนะครับ เราเรียกว่า part of speech นะครับ ซึ่งก็ในชั้นป .5 นี้นะครับ ในช่วงภาคเรียนที่ 1 ใช่ไหมครับ นักเรียนชั้นป .5 ของเราเนี่ยก็จะได้เรียนในส่วนของรายวิชาภาษาไทยนะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะเหมือนกันเลยก็เป็นได้นะครับ อาจจะเหมือนกันเลยนั่นแหละนะครับสำหรับ part of speech ในภาษาอังกฤษนั้นมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เพราะอะไรถึงต้องเรียนนั้นนะครับ คุณครูก็บอกเลยว่า ถ้าเรารู้จักชนิดของคำนะครับ รู้จักคำแต่ละชนิดแล้วเมื่อเรานำมาเรียงสร้างนะครับ ตามโครงสร้างไวยากรณ์นะครับ เราก็จะสามารถสร้างประโยคได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ เหมือนกับในภาษาไทยใช่ไหมครับ มีประธานมี กริยามี noun ใช่ไหมครับ มีเรียกว่าอะไรล่ะ noun มีคำสรรพนามคำนามใช่ไหมครับ มีกรรม มีกริยาวิเศษใช่ไหมครับคำอุทานคำสัมทานต่างๆ เหล่านั้นนะครับ และเดี๋ยวในวันนี้เรามาเรียนรู้ในส่วนของภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ว่าจะเหมือนหรือแตกต่างจากในรายวิชาภาษาไทยอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับ part of speech ตัวแรกเลยนะครับ คือ verb verb คืออะไรนะครับ verb คือคำกริยาในภาษาไทยนั่นเองนะครับ ก็คือใช้บอกลักษณะของการกระทำนะครับ หรือจะมี verb ตัวอื่นอีกนะครับ เช่น modal verb action verb นะครับ แล้วก็กริยาช่วยต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกัน อย่างเช่นคำว่า hit คำว่า love คำว่า play คำว่า eat ต่างๆ อันนี้ก็เป็น verb นะครับ หรือคำกริยา ต่อไป noun นะครับ หรือคำนามในภาษาไทยนะครับ ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของนะครับ อาจจะเป็นชื่อคนนะครับ อย่างเช่น cat fish pen market Lisa นะครับ คนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ pronoun หรือคำสรรพนาม นะครับ ก็จะแบ่งเอาเป็นสรรพนามเรียกแทนตัวเองใช่ไหมครับ แทนบุคคลที่เราพูดด้วยแล้วก็บุคคลที่เรากล่าวถึงอันนี้เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ใช่ไหมครับ ก็อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ I you we they he she it อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ นักเรียนรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ต่อไป adjective นะครับ หรือคำคุณศัพท์นะครับ ใช้บอกลักษณะนะครับ ใช้อธิบายลักษณะของคำนาม อย่างเช่นคำว่า beautiful ใช่ไหมครับ beautiful small big อะไรอีก red good อะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ adjective นะครับ หรือคำคุณศัพท์ ต่อไปนะครับ adverb หรือในภาษาไทยคือกริยาวิเศษ หรือคำวิเศษก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะใช้ขยายนะครับคำกริยาคำคุณศัพท์นะครับต่างๆ อย่างเช่น badly sadly well really หรือจะเป็น adverb of time adverb of frequency ใช่ไหมครับ twice a week once a day how often ever never always อะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ adverb นะครับ นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูมาแล้วในส่วนของภาคเรียนที่ 1 นั่นเองนะครับ ต่อไป preposition นะครับ หรือคำบุพบทนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้บอกตำแหน่งที่ตั้งใช่ไหมครับนักเรียนก็ได้เรียนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันในรายวิชาภาษาไทยนะครับ อย่างเช่น on between in from with above นะครับ below ต่างๆ ต่อไปนะครับ conjunction นะครับ หรือคำสันธาน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คืออะไรครับคำเชื่อมนั่นเองนะครับคำเชื่อมก็ใช้สำหรับเชื่อมคำหรือกลุ่มคำเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้ประโยคของเราเนี่ยมีความต่อเนื่องมีความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับถ้าในรายวิชาภาษาไทยก็จะมีคำเชื่อมแบบเพื่อย้อนแย้งคล้อยตามกันหรืออะไรอีกต่างๆ เยอะเลยใช่ไหมครับ ในภาษาอังกฤษก็จะมีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคำว่า or and but so because นะครับ ต่อไปนะครับ interjection นะครับ ไม่ใช่ intersection นะครับ interjection นะครับ หรือคำอุทานนักเรียนค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น hey oh well oops นะครับ หรือ oh my god อะไรต่างๆ ก็ตามนะครับ มีเยอะเลยนะครับ นักเรียนค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ได้เรียนรู้ในส่วนของ part of speech ไปแล้วนะครับ ลองมาทำ quiz กันสัก 5 ข้อนะครับ It's quiz time นะครับ ลองช่วยคุณครูเปาตอบดูนะครับคำที่1นะครับคำว่า run run หมายถึงอะไรครับ run หมายถึงวิ่งใช่ไหมครับวิ่ง เอ๊ะมันเป็นการอะไรนะคำว่าวิ่งเนี่ยเป็น verb ใช่ไหมครับ เป็น verb เป็นการกระทำหรือเป็นคำกริยานั่นเอง โอเค ต่อไปคำว่า hey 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 you เป็นคำอะไรครับ เป็นคำอุทานนะครับ เป็นคำอุทานนั่นเอง หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรครับจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยคำ interjection interjection นั่นเอง ต่อไปคำว่า bear bear แต่ในรูปภาพของครูมี 3 ตัวต้องเป็น bears เติม s ด้วยนะครับในที่นี้เป็นคำว่า bear bear หมายถึงหมี น่าจะเป็นคำอะไรครับ เป็น noun นะครับ เป็นคำนามนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า they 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 พวกเขาทั้งหลาย รู้จักไหมครับในรูปภาพนี้ใครเอ่ยนักเรียนหลาย ๆ คนน่าจะทราบแหละใช่ไหมครับ ถ้าผู้หญิงคนเดียวเราใช้คำว่า she ใช่ไหมครับ แต่หลาย ๆ คนเราใช้คำว่า they คือพวกเขาทั้งหลาย นะครับ ซึ่งคำว่า they นี้ไม่จำเป็นต้องใช้กับคนเท่านั้นนะครับ ใช้กับสิ่งของ ใช้กับสัตว์ ใช้กับอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีมากกว่า 1 ชิ้นนะครับ หรือเป็น plural นั่นเอง เราใช้คำว่า they น่าจะเป็นอะไรครับ อันนี้เป็น pronoun นะครับ เป็นคำสรรพนามนั่นเอง ต่อไปนะครับ last word last vocabulary นะครับคำว่า above above the cat above the dog the cat above the dog ส่วน the dog เราเรียกว่าอะไร under ก็ได้ หรือ below ก็ได้นะครับ above หมายถึงเหนือ น่าจะหมายถึงอะไรครับ เป็นชนิดของคำอะไรเอ่ย preposition เองนะครับ เป็นคำระบุตำแหน่งนะครับ ต่อไป มาถึงวันนี้บ้างนะครับ เมื่อตะกี้เนี่ย อย่างที่คุณครูเปาบอกเลยนะครับ เราจะเรียนในหลาย ๆ อย่างเลยใช่ไหมครับมี phonics มี reading writing ใช่ไหมครับ listening ก็จะตามมานะครับ รวมไปถึง conversation ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนได้ลองฝึกนะครับ การออกเสียง speaking ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะครับ หลาย ๆ คนพูดนะครับ จะว่า accent ไหนมันก็ไม่ผิด อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ผิดเลย เป็นการพูดเพื่อการสื่อสารนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการ stress นะครับ หรือการออกเสียง ออกเสียงตัวอักษรหรือ letter นะครับ หรือ alphabet หรืออะไรต่างๆ ในภาษาอังกฤษนะครับ ให้มันชัดเจนนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษจะค่อนข้างแตกต่างจากภาษาไทยใช่ไหมครับ อย่างแม่กกแม่กบใช่ไหมครับลอลิงรอเรือในภาษาไทยก็จะออกเสียงเป็นนอนหนูใช่ไหมครับ แต่ถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยตัว L และตัว R เนี่ยก็ออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการออกเสียงภาษาอังกฤษก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ เพื่อให้การสื่อสารของนักเรียนเนี่ยตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่จะสื่อสารใช่ไหมครับ มันก็มีบางครั้งที่เราออกเสียงผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกการออกเสียงนะครับ ฝึกไว้ไม่เสียหายนะครับสำหรับในวันนี้เริ่มต้นเลยนะครับ ในการฝึก phonics sound นะครับ เราจะมาเรียนในส่วนของ letter and sound นะครับ lesson 1 letter and sound A to C นะครับ in phonics นะครับ ในการออกเสียง phonics นะครับเอาละไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยนะครับ อย่างที่คุณครูบอกเลย ภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องมั่นใจไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ Don't be shy นะครับ Don't be shy you can do it นะครับ เราทำได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องสนใจหรือใส่ใจกับคนรอบข้างมากว่าอุ้ยทำไมเราโอ้ยออกเสียงแบบโอเวอร์เกินไปหรือเปล่า ไม่ผิดไม่ผิด อย่าไปสนใจนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะหยุดพัฒนานะครับ เราต้องไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียง phonics sound ของ letter A to C ไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนที่รับชมอยู่ณขณะนี้เนี่ยมาออกเสียงไปพร้อมๆกันกับครูเลยนะครับพร้อมไหมเอ่ย Are you ready?
ออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลองฟัง ถ้านักเรียนใช้หูฟังก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับลองฟังดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันเหมือน A B C D E F G ที่เรา ท่องมาตั้งแต่
Let's learn and sing the letters and their sounds.
ตอนเป็นเด็กหรือเปล่าลองฟังดูนะครับ
Sing along. A is for
ฟังดีๆนะ
apple, a, apple, a, apple. B is for b, b, ball, b, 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 ball. C is for c, c, cookie, c, c, cookie, c, c, cookie. D is for d, d, daddy, d, d, daddy. E is for e, e, elbow, e, e, elbow, e, e, elbow. F is for f, f, funny, f, f, funny. G is for g, g, go, g, g, go, g, g, go. H is for h, h, happy, h, h, happy. I is for I, in, I, in, I, in. J is for j, j, juice, j, j, juice. K is for k, k, kick, k, k, kick, k, k, kick. L is for l, l, look, l, l, look. M is for m, m, mommy, m, m, mommy, m, m, mommy. N is for n, n, no, n, n, no. O is for off, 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 off. P is for p, p, play, p, p, play. Q is for quiet, quiet, quiet. R is for r, r, red, r, r, red. S is for s, s, stop, s, s, stop, s, s, stop. T is for t, t, toilet, t, t, toilet. U is for up, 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 up. V is for v, the voice, the voice. W is for w, w, water, w,
อย่าลืมออกเสียงตามกัน
w, water, w,
ด้วยนะครับ
w, water. X is for X, X, E, X. Y is for y, y, yes, y, y, yes, y, y, yes. Z is for z, z, zero, z, z, zero. Now you know the
โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ Phonics Sound ในส่วนของ Letter นะครับ และในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราก็จะมาฝึกกันอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำนะครับ หรือการออกเสียงตัวสะกดนะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกกันในเฟส 2 เฟส 3 ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงอย่าลืมกลับไปฝึกฝนนะครับ เราเริ่มจากตัวอักษรเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในกิจกรรมถัดไปเลยนะ ครับ
Sounds of
Can you read นะครับ อ่านด้วยกันนะครับ เรามาอ่านด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบบฝึกนะครับ พัฒนาในส่วนของการอ่านนะครับ หรือ reading นะครับ อ่านเพื่อจับใจความนะครับ แล้วก็ตอบคำถามสั้นๆ ให้กับคุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวใน first round นะครับ รอบแรกนักเรียนลอง listening นะครับ listening นะครับ ลองฟังครูก่อน ส่วนรอบที่2นะครับ repeat after me and third round นะครับ ก็เราจะมาอ่านไปพร้อมๆกัน โอเคไหมครับ understand โอเค รอบแรก listening นะครับ รอบแรกฟังคุณครูก่อน On Saturday night, Hannah and Sam went to the movie to watch the new Avenger movie. จบเรียบร้อยแล้วในรอบแรก ฟังทันไหมเอ่ยอ่ะครูแถมให้อีกหนึ่งรอบแล้วกัน ลองฟังก่อนนะครับ On Saturday night, Hannah and Sam went to the movie to watch the new Avenger movie. โอเค รอบที่2 repeat after me เดี๋ยวคุณครูเปาจะเว้นวรรคแล้วนักเรียนก็อ่านตามคุณครูนะครับ ทีละวรรคนะครับ On Saturday night, Hannah and Sam went to the movie to watch the new Avenger movie. ทันไหมเอ่ย เอาละมาที่รอบที่ 3 นะครับ อ่านพร้อมๆกันเลยรวดเดียวเลยนะครับ เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับ เพื่อฝึกและพัฒนาในส่วนของการอ่านจับใจความนะครับ On Saturday night, Hannah and Sam went to the movie to watch the new Avenger movie. โอเค อ่านจบแล้วเดี๋ยวเรามาสู่กิจกรรมในคาบเรียนวันนี้กันนะครับนักเรียนสามารถ capture ไว้ได้เลยนะครับ capture ไว้ได้เลย แล้วก็ทำแล้วก็ send to me at line amon นะครับ หรือ id pao.555 นะครับ line id นะครับ pao.555 นั่นเองนะครับสำหรับคำถามมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะครับ โดยใช้ W question นะครับ who, where, when, what and why นะครับ who ถามถึงบุคคล where คำตอบต้องเป็นสถานที่ when คำตอบต้องเป็นเวลาหรือช่วงเวลา และ what คืออะไรใช่ไหมครับ และ why จะเป็นเหตุผลใช่ไหมครับ because อะไร ดูที่คำถามที่ 1 กันบ้างนะครับ Who went to the movie? Who went to the movie? ต่อไปคำถามที่ 2 นะครับ Question number 2. Where did Hannah and Sam go? Where did Hannah and Sam go? Question number 3. When did Hannah and Sam go? When did Hannah and Sam go? Question number 4. What did Hannah and Sam go? And question number 5, last question. Why did they go to the movie? Why did they go to the movie? โอเค ถ้ารู้คำตอบแล้วเขียนคำตอบสั้นๆนะครับสำหรับในส่วนของ part reading นั้นนะครับ นักเรียนแค่อ่านแล้วตอบให้คุณครูเข้าใจ แค่นั้นเป็นอันถูกต้อง อาจจะยังไม่ถูกต้องตามหลักของ grammar นะครับของไวยากรณ์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นในส่วนของ past simple tense เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เป็นการถามถึงเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ระหว่างฮันนาและแซมนะครับที่ไป go to watch the new movie ใช่ไหมครับ ไปดูภาพยนตร์เรื่องอะไรนั้น ก็ลองย้อนกลับไปดูเมื่อตะกี้ได้นะครับมาถึงส่วนของ homework today นะครับ การบ้านของเราในวันนี้กันบ้างนะครับ ไม่ยากเลยไม่ยากเลย การบ้านของเราในวันนี้นะครับก็คือให้นักเรียนนะครับ ค้นหาและเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ตรงกับชนิดของคำต่อไปนี้นะครับ ชนิดละ 10 คำนะครับ ยกเว้นคำสันธานและคำอุทานนะครับ มีอะไรบ้างนั้นนะครับ มี verb มี noun มี pronoun adjective adverb preposition conjunction แล้วก็ interjection นะครับ ในส่วนของ conjunction และ interjection นี้ให้นักเรียนหาแค่ข้อละ 5 คำเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมเมื่อกี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ part reading แล้วก็ homework ถ้าเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ส่งเข้าไลน์คุณครูเปานะครับ หรือ inbox มาได้เลยนะครับ หรือหากมีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆ นานานะครับ นักเรียนสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ หรือที่ Line ID pao.555 นะครับ คุณครูยินดีตอบคำถามให้กับนักเรียนทุกๆคนนะครับ โอเค today sorry sorry นะครับ เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ I hope to see you again next time นะครับ เราคงจะกลับมาพบ คุณครูหวังว่าจะกลับมาพบนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามครูเปาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ